อ๋อของเราเป็นพริกเผา
ต้องกัดจนขอบทั้งหมดแล้ว
โอ้ย <laughs> ไส้กรอกก็แฮม
จนพับไม่ได้แล้ว
มันกรอบมากกรอบเลยอะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับกอกุ้ง และช่องกอกุ้งสอนทำขนมสร้างอาชีพกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาสูตรเคฟอยากเปิดร้านเคฟอยากขายเคฟนะคะ รับรองเลยว่าเข้ามาในช่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือชุดสร้างอาชีพสำหรับเปิดร้านเคฟนะคะ สำหรับเซตนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 15,900 บาทนะคะ หลักๆเลยค่ะ จะมีเตา 2 ตัวนะคะ เตาเคฟถอดหน้าได้นะคะ ขนาด 14 นิ้ว 2 ตัวเลยนะคะ พร้อมอุปกรณ์ สายแก๊ส หัวแก๊ส วาล์วแก๊สนะคะ รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งมากกว่า 30 รายการค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะ ก็จะมีไม้หมุนเคฟนะคะ มีเกียงนะคะ แล้วก็ ตาชั่งดิจิตอลนะคะ ขวดบีบ ผ้าเช็ดหน้าเตานะคะ ไม้พาย ที่คีบนะคะ กระปุกใส่แยม หรือใส่วัตถุดิบต่างๆนะคะ ซองเคฟ ที่ใส่ซองเคฟนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเหยือกไว้สำหรับใส่แป้งที่ผสมแล้วนะคะ ตะกร้อตีแป้งนะคะ กระชอน แล้วก็กะละมังผสมแป้งนะคะ 2 ใบนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือวัตถุดิบที่เอาไว้ทำให้เคฟเราอร่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูหยองพริกเผา ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ มายองเนส นมข้น หรือว่าแยมต่างๆนะคะ เห็นแค่นี้ก็ว่าคุ้มแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่หมดค่ะ กอกุ้งให้คุ้มกว่านี้อีกค่ะ เพราะว่าสูตรสอนทำเคฟของกอกุ้งนะคะ กอกุ้งสอนวิธีการทำแป้ง ด้วยการบอกวัตถุดิบนะคะ ว่าใช้แป้งอะไร ยี่ห้อไหน ใช้ส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ กอกุ้งไม่ขายแป้งสำเร็จรูปนะคะ ย้ำนะคะว่าที่นี่ไม่ได้ขายแป้งสำเร็จรูปนะคะ นักเรียนสามารถหาซื้อวัตถุดิบได้เองทั่วไปเลยนะคะ นี่คือความคุ้มค่าที่คุณได้จากเราไปอย่างแน่นอนนะคะ คือสูตรทำแป้งเคฟที่อร่อยลงตัว แป้งกรอบต้นทุนวัตถุดิบที่ถูกมากๆค่ะ 1 สูตรนะคะ ราคารวมวัตถุดิบจะอยู่ที่ 80 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ขายได้ 1,500 ถึง 2,000 บาทเลยค่ะ สำหรับเซตต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเซต 12,900 นะคะ ตัวนี้เตาเดียวค่ะ ถ้าหากสนใจนะคะ สูตรทำแป้งเครปพร้อมอุปกรณ์ของกอกุ้ง ช่องทางติดต่อจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ รับรองเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สูตรจะอยู่กับคุณไปจนชั่วลูกชั่วหลานเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ